เนี่ยค่ะ สภาพก็อย่างเงี้ยค่ะ แช่ เอาเสียบ แช่นู่นแช่นี่ เล็กๆน้อยๆเฉยๆค่ะ นี่ก็เลยเก็บของออกให้ ก็ถ่าย ข้างๆ อันนี้ที่มัน ลอกๆมันก็เป็นไอ้นี่เก่าพลาสติก เนี่ยค่ะ สภาพก็ดีดีมากเลยแหละ ดีดีกว่าพี่ไปซื้อร้านขายของเก่า อันนี้มันเป็นไอ้นี่ลอกนะคะ ไอ้ นี่เป็นไอ้นี่ ตรงเนี้ยมันก็เป็นรอยขีดนะคะ ที่บอกว่าขนย้ายมา เป็นรอยขีดรอยอะไร แล้วก็รอยเป็นถุงพลาสติก ที่มัน ออกเป็นขุยๆ เราก็ไปลอกออกเอาดึงออกเอา ไม่ได้เช็ดไม่ได้อะไร ข้างหลัง ค่ะ ข้างใน ที่ปรับ มันลบยังไงอะไรยังไงดูไม่เป็นเหมือนกัน ใบมันก็ ทิ้งไปตั้งแต่ซื้อมานะคะไม่ได้คิดว่าจะ เจ๊งไม่ได้คิดว่าจะขนไปไหนเลย ทุกอย่างอะไรก็ยังแบบ น็อตเนิตอะไรอย่างเงี้ยยังแบบ ใหม่ๆอยู่อะค่ะ แบบดีอะหนูคิดว่าดีกว่า ร้าน ที่ขายมือสองอยู่ค่ะ ดีอะหนูก็ อุตส่าห์หลงเหลือไว้เก็บไว้เผื่อว่า หวังว่าเศรษฐกิจมันจะดีนั่นแหละค่ะ ดี อันนี้มาไว้ที่บ้านเก่า นะคะ คิด หวังว่าวันหนึ่งจะได้ขายของจะได้ นี่เหมือนเดิมก็เลยเก็บไว้รักษาไว้